สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่องชินนะคะ ชิน MG เมกาชัยพฤกษ์ค่ะวันนี้นะคะ ชินอยู่กับรถสวยๆหล่อๆอีกหนึ่งคันค่ะ แต่งหล่อจัดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้าไปชมค่ะกับ MG โฟร์ D ใหม่ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะชินอยู่กับทางด้านหน้าของ MG โฟร์ D ใหม่ สองพันยี่สิบห้า คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งไกลอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลค่ะ มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวค่ะ ถัดมาตัวนี้นะคะจะได้แรงมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะ หล่อเท่สปอร์ตแล้วก็แรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้านะคะไปชมตั้งแต่ด้านหน้าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ตัวด้านหน้านะคะจะมาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นโลโก้ MG สีโครเมียมหล่อเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะกระจังด้านหน้าจะเป็นกระจังแบบ Adaptive Grille ค่ะ ลูกค้าเห็นได้เลยนะคะ ว่าตัวรถด้านหน้าของเขาเนี่ยหล่อแล้วแต่ว่าถัดมาค่ะ เราเสริมหล่อเพิ่มเติมนะคะ จากชุดแต่งนะคะ Amortis by ลำกานั่นเองค่ะ ตัวนี้ลูกค้าจะเห็นได้เลยนะคะว่าตัวนี้เราจะตัดมาให้เข้ากับสีตัวรถสีเทาคันนี้นะคะ ถัดมาค่ะชายด้านล่างของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงาหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้าค่ะไปชมทางด้านข้างกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี้นะคะชินอยู่กับทางด้านข้างของ MG โฟร์ D ใหม่ สองพันยี่สิบห้า ของเขานะคะ ตัวล้อยางของเขานะคะ จะมาพร้อมกับขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ตัดนะคะ ให้เข้ากับตัวรถสีเทาคันนี้ค่ะ ถัดมานะคะ จะมีโลโก้ของ By Amortis นะคะ ติดอยู่ทางด้านนี้นะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ถัดมาชายด้านข้างค่ะ ลูกค้าที่เป็นชุดแต่งนะที่เราใส่มาให้คุณลูกค้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะเห็นได้เลยค่ะ ว่าจะเป็นสีดำนะคะตัดสีเทานะคะ เหลือบแบบนี้นะคะ มีชายยื่นออกมานิดนึงค่ะทำให้ตัวรถของเขานะคะ ดูเท่แล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านท้ายรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ชินอยู่กับทับนั่งหลังของเขาแล้วนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้นะคะ เราเพิ่มมาให้ในเรื่องของสปอยเลอร์ Twin Aero Wing ค่ะ ถัดมานะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ เป็นแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ และด้านในเรื่องของตัวสปอยเลอร์แบบ ducktail ค่ะ และไฟ position light นะคะ จะแยกซ้ายขวาอยู่ทางด้านนี้นั่นเองนะคะ และในตัวนี้ค่ะ เราจะมีในเรื่องของตัวกล้องนะคะ กล้องถอยหลังให้คุณลูกค้าด้วย และเซ็นเซอร์ด้านล่างทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันค่ะ ถัดมานะคะ ตัวของ Amortis by ลำกาของเขานะคะ การดีไซน์ของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนค่ายอื่นๆนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ว่าตัวนี้ของเขาเนี่ยแต่งหล่อจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงาตัดให้เข้ากับสีเทาเนาะของตัวรถคันนี้ค่ะ ตัวนี้มันจะไม่มี diffuser นะคะ แต่ว่าลูกค้าเห็นได้เลยค่ะ ว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทาออกเงานะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบสี silver ลูกค้าเห็นได้เลยว่าตัวนี้แต่งหล่อจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ให้เข้ากับตัวรถคันนี้ค่ะ และเดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปพบกับโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษค่ะ กับแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เอ็ม จี โฟร์ ดี Mild สองพันยี่สิบห้า คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะจัดจำหน่ายปัจจุบันนะคะ จะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ พิเศษนะคะ คุณลูกค้านะคะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษค่ะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ท่านใดสนใจนะคะ โทรมาหาชินได้เลยค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หก ชิน MG เมกาชัยพฤกษ์ค่ะ